สวัสดีทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ช่องบักโจนาสนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Ragnarok เซิร์ฟบาร์โฟเมนนะครับมาแล้วครับแล้วเราก็เดินข้ามสะพานนะครับให้เราเดินข้ามสะพานเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วจากนั้นผมก็เจอกับประตูกำแพงแล้วผมก็เข้าประตูกำแพงมาแล้วผมเดินเข้ามามาเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งทำให้เลเวลผม up และผมก็เริ่มต้นการฝึกฝน แล้วผมก็กดเข้าไปกดกดเข้าไป หลังจากเข้ามานะครับ ผมก็มาเจอกับนักดาบคนนี้เขาทำให้เลเวลผม up อีกแล้ว ตอนนี้ผมได้ยามาสองร้อยชิ้นเขาให้เรากดไปเรื่อยๆ กดไปแล้วกดอีกกดแล้วกดอีกกดเยอะเหลือเกิน แล้วผมก็เดินมาเดินมาคุยกับ คุยกับกับใครวะ ไม่รู้ชื่อนะครับให้เรา warp มาที่เดิมนะครับ แล้วก็มาเจอกับไอ้หนุ่มคนนี้เหมือนเดิม อืม นายทำอะไรไม่รู้กดมั่ว ตอนนี้กดมั่วไปก่อนเพราะเราเพิ่งเล่นเราไม่รู้นะครับ กลับมาที่เดิมอีกแล้วถ้าเราทำอะไรเรายังงงอยู่ ตอนนี้ยังไม่รู้ กดแล้ว อ๋อ รู้แล้วเขาให้เราใส่ใส่เสื้อผ้านี่เองนะครับ ใส่ item นะครับเราก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่ใส่หรือยังใส่ดิใส่ เออ ใส่อ่ะโอเค แล้วกดไปโอเคเรียบร้อยเลเวลแล้วก็ up ทันที นะครับ ต่อไปเขาให้เราไปทำอะไร up skill หา skill โอเค ตัดมาที่ตรงนี้แล้วกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map ที่จะเก็บเวลแล้วนะครับ เราก็เริ่มระบบการฝึกฝน อันนี้เราคุย คุย โอเค เวล up ยังไงต่อ กดไป ไปอีก กดอีก กด กดแล้วกดอีกนะครับ ตอนนี้ กดอีก อะไรอีกเนี่ย โอเค หลังจากที่รับ buff เสร็จนะครับ เราก็ up dex เข้าไปเลยยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็มาตีกับไอ้เจ้าเห็ดนี่เนี่ย นี่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยฮะ ลงไปคุยกับรากมะม่วงเลยครับ ตัดมาอีกทีนึงก็ตีเห็ด ตีอีก ตี เออ job up ปั๊บ เออ เวล up ปั๊บ อืม up อีกแล้ว โอ้ ตุย แล้วก็ตัดมาอีกทีก็ อุ้ย โอเค ตอนนี้ job เรา job เราสิบแล้วนะครับ เราจะมาเปลี่ยนเป็น ทิปนะครับ เป็นทิปนะครับ อืม กินข้าวเสร็จแล้วก็ให้ทิปอ่าอันนั้นคนละทิป หลังจากนั้นเขาก็ให้อะไรของเรามาเยอะแยะ แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่ item มี shadow เต็มเยอะแยะมากมายเป็นไปหมด อันนี้อะไรโนวิดใส่เข้าไป ตัดมาที่เรารับ buff แล้วก็ตีเวล up เออ ตี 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 ไอ้เจ้าเห็ด อืม เฮ้อเฮ้อเวล up job up เออ เอา อืออุ้ยโอ้ย เรียบร้อยฮะ เสร็จออกจากที่นี่ ในที่สุดเราก็มาที่ ออกมาที่ทะเลทรายนะครับ มาตีเจ้าวุ้นสีม่วง
นี่ไงเย่
ตี ตี ตีแล้วตีอีก ตีแล้วตีอีก เฮ้ย แล้วเรามาเจอกับหนอน ไอ้เจ้าหนอนดิน ตีไม่เข้าเลยครับตอนนี้ เฮ้ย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 
อุ้ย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 
เกือบนะครับ ตอนนี้เราก็นี่ไง มาตีกับกระบองเพชร กระบองเพชรตีแล้วตีอีก ตีแล้วตีอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก หลังจากนั้นนะครับ มีคนแนะนำให้เรามาที่ เจ้ายักษ์เขียวนะครับ เพราะเขาบอกว่าหมอนที่อักผู้ หมอนที่ไอ้ยักษ์เขียวนะครับเลเวลมันคูณสามนะครับ อืมแล้วก็ตีเจอลิงแล้วก็ตี เจออีเขียวลุมสองตัวไม่รอดนะครับ ตอนนี้หลังจากนั้นเราได้มาเจอกับ พระถังซัมจั๋งนักพระผู้เป็นเจ้านะครับ
อุ้ย
คนนี้เขาก็มา buff ทำ buff ให้เราให้เราโหดแล้วก็ พอได้รับ buff จากพระแล้วเราก็
ก็มาดี
อืมเราก็คึกกันดิตี ตีจังหวะนี้หวดกับไอ้ยักษ์เขียวสองตัวก็ไม่เว้น เราก็ไม่หวั่นแค่ยักษ์สองตัวก็มาดี
ก็มาดีโอ้โห
อืม อืม level up level up level up up แล้ว up อีก up แล้ว
เอาดิ
up อีกแล้วมาเจอกับอีเขียว
ยอมซะที่ไหนล่ะ
อีเขียวล่างถึก
เออ
สุดท้ายเราก็กำจัดมันลงได้นะครับ ไอ้ยักษ์แดง ไอ้ยักษ์เขียว อืม up level up
โอเค
level up
ไปอัพแล้ว
อืม หลังจากนั้นเราอยากลองของนะครับเราก็เลยมาที่ High Off เรียบร้อยฮะ
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่มะม่วงก็ลงไปคุยกับรากมะม่วงได้แฮ่อะไรครับเนี่ย หลังจากนั้นเราก็กลับมาที่อีเขียวเหมือนเดิมแล้วก็ตีอีเขียว
สวย
level up
ไป
หลังจากนั้นนะครับ เจอพี่ชายที่แสนดีนะครับเขาเอาธนูมาให้เราใส่แล้วก็เลยลองมายิงดู แต่ตอนนี้ยิงไม่ออกเพราะเราลืมใส่ลูกธนู
อุ้ย
พอเราใส่แล้วอุ้ยแรงขึ้นเยอะแยะมากมายเลยครับ โอ้
โอ้ย
ย สุดยอด อุ้ย เขาให้เขาใจดีมากเลยนะครับเขาให้ธนูเรามาใส่แบบโอ้โหแบบธนูแบบ
อุ้ย
ชีวิตเปลี่ยนเลยอะ เออจากหน้ามือไปหลังตีนเลย เนี่ยฟาร์มแล้วฟาร์มอีกฟาร์มแล้วฟาร์มอีกฟาร์มแล้วฟาร์มอีกจากนั้นผมก็เลยมา shop ตลาดอีกประมาณเอ่อคือเอาง่ายคือผมเก็บเวลประมาณสองชั่วโมงนะครับแล้วก็ shop ตลาดอีกห้าชั่วโมงโอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับขอยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอประมาณสิบ สิบไลค์ก็พอนะครับถ้าถึงสิบไลค์เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังต่อเจอกันครับผม